คืนผ่านวันอันสรรสร้าง ผ่านโลกกว้างขอบสุดสมุทรมหา ผ่านม่านดวงดาวพราวพร่างตา ผ่านนานาโลกล้วนเศร้าสวนยิน มีเรื่องเล่ากล่าวขานมิคร้านจบ มีขนบรูปนามนิจศิลป์ มีอดีตอนาคตเป็นอาจิน ภาพชีวินคลี่ม่าน กาลเวลา จังหวัดเชียงรายนั้น มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน กว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ปี เมืองเชียงรายนั้น เป็นที่ตั้งแห่งนครหิรัญนครเงินยางเชียงแสน ซึ่งเป็นเมืองหลวงก่อนการกำเนิดอาณาจักรล้านนา มีคำเมืองเป็นภาษาถิ่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์ พงศาวดารโยนกได้กล่าวไว้ว่า พญามังราย สร้างเมืองขึ้นมานั้น อันเดิม เป็นเวียงชัยนารายณ์ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า และครองราชสมบัติอยู่ในเมืองเชียงรายแห่งนี้ จนถึงปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ระบุว่า พญามังรายมหาราช ทรงเสด็จตามช้างมาทางทิศตะวันออก แล้วเห็นชัยภูมิอันเหมาะสมแก่การสร้างเมือง ริมฝั่งแม่น้ำกก จึงสร้างเวียงล้อม ดอยจอมทองเอาไว้ ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า นับการผ่านเวลา ถึงแม้จะล่วงเลยมานานแสนนาน ตั้งแต่การปกครองในรัชสมัยพญามังราย ผ่านยุคสมัยภายใต้การปกครองของพม่า ผ่านยุคสมัยแห่งล้านนา ภายใต้การปกครองของอาณาจักรสยาม จนกระทั่ง บ้านเมืองมีการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาสู่การเป็นจังหวัดหนึ่ง ที่มีอาณาเขตเหนือสุดในประเทศไทย แผ่นดินราชอาณาจักรไทย ชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัดเชียงราย ก็ยังคงเป็นที่หล่อหลอมแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน ชาติพันธุ์ไทยยวน ชาติพันธุ์ไทยหยา ชาติพันธุ์ไทยขึน ชาติพันธุ์ไทยลือ ชาติพันธุ์ไทยยอง ชาติพันธุ์ลาว ชาติพันธุ์ไทยอีสาน ก็ยังคงดำเนินชีวิต ภายใต้ผืนฟ้านครเชียงรายอย่างมีความสุข และพวกเรานั้นก็ยังทำรงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และยังคงระลึกถึงประถมกษัตริย์ พญามังรายมหาราช พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ที่ก่อกำเนิดเมืองเชียงรายนี้ ให้มีศรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ภายใต้พระบารมีของพญามังรายเจ้าสืบมา